ทุกเสียงลมทุกใบไม้ทุกสิ่งรอบตัว เหมือนกำลังส่งสัญญาณบางอย่าง ธูปที่เขาถือเอนเอียงราวกับมีมือวิเซอร์เวลดัน รากไม้ใต้ต้นโพเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆเด็กชายแทบหยุดหายใจ สิ่งที่ปรากฏจากพื้นดิน ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ต้นโพ ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่เป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเด็กชายไปตลอดกาล คุณกล้าพอที่จะติดตามเรื่องราวนี้จนจบหรือไม่ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในวัดวันนี้ จะทำให้คุณสงสัยและทึ่งจนวางสายตาไม่ได้ เด็กชายขอเข้าไปในวัดเพียงเพื่อจุดธูปหนึ่งดอกใต้ต้นโพ สายลมเย็นพัดผ่านกิ่งไม้ ใบไม้สั่นไหวเป็นจังหวะเบา เขาเดินช้าๆเหมือนกลัวจะทำให้สิ่งใดตื่น พื้นวัดกรุยกรายไปด้วยใบไม้แห้ง กลิ่นธูปและดินผสมกันลอยขึ้นมา เด็กชายก้มลงจุดธูป เปลวไฟส่องสว่างเล็กๆเขานั่งลงใต้ต้นโพ มือเล็กกุมดอกธูปแน่น เงียบสงัดรอบตัว แม้แต่เสียงนกร้องยังเบาลง ลมพัดแรงขึ้นเพียงเล็กน้อย ใบไม้ร่วงลงบนไหล่เด็กชาย เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างใต้เท้า แต่คิดว่าเป็นเพียงพื้นดินธรรมดา ธูปปลุกลุกไฟส่องใบหน้าเด็กชาย แววตาเขาสะท้อนความสงสัยและกลัวเล็กน้อย สายลมพัดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เหมือนมีเสียงกระซิบแผ่วผ่านต้นโพ เด็กชายชะงักตัว หูของเขาพยายามฟัง เสียงนั้นเหมือนเรียกชื่อเขา เขาอยากจะลุกหนี แต่ร่างกายกลับแข็งค้าง ลมพัดแรงขึ้นอีก ธูปเอนเอียงราวกับมีมือวิเซอร์เวอร์ดัน รอบตัวเขาเงียบสนิท แม้กระทั่งนกและแมลงก็หายไป เด็กชายเริ่มได้ยินเสียงต่ำแผ่ว เหมือนดินใต้ต้นโพธิโทสัน เขาก้มมองรากไม้ใหญ่ พบว่ารากไม้เคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนพยายามดึงเขาเข้าไป ธูปที่เขาถือเอนเอียงจนเกือบดับ เขาหายใจถี่ขึ้น อากาศรอบตัวร้อนขึ้นอย่างผิดปกติ เสียงลมกลายเป็นเสียงก้องต่ำ ทั้งวัดเหมือนสะเทือนเล็กๆ เด็กชายก้าวถอยหลัง แต่เท้าของเขาฝังอยู่ในพื้นดิน รากไม้ใต้โพเริ่มยกขึ้นเล็กน้อย เปลือกไม้ร้าวเป็นรอย เขาตกใจจนเกือบทิ้งธูป ลมหายใจของเขาออกแรงสั่น ดวงตาเริ่มกวาดไปรอบวัด แทบทุกสิ่งรอบตัวสั่นไหว ระฆังวัดโยกเบา แต่เสียงสะท้อนชัดเจนเหมือนดังใกล้หัวใจ เด็กชายกลืนก้อนสะอื้นลงคอ ธูปในมือสั่นแรง เหมือนกำลังเตือนบางสิ่ง ดินใต้ต้นโพสั่นสะเทือนแรงขึ้น ใบไม้หล่นลงมาทั่วรอบ เสียงแผ่วของลมและเสียงดินร้าวผสมกัน เด็กชายมองไปที่รากไม้ พบว่ามีเงารูปร่างแปลกประหลาดซ่อนอยู่ เหมือนใครบางคนกำลังเฝ้ามอง หัวใจของเด็กชายเต้นแรง เขาอยากวิ่งหนี แต่เท้ายังฝังแน่นอยู่ในพื้นดิน ธูปในมือเริ่มดับ แสงรอบตัวมืดลงช้าๆ และเสียงสะเทือนทั้งวัดเพิ่มขึ้นทุกวินาที ทุกอย่างรอบตัวเด็กชายเหมือนหยุดหายใจ รากไม้ใต้โพค่อยๆเคลื่อนไหว เหมือนกำลังเปิดเผยบางสิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ เด็กชายก้มลงต่ำ สายตาเกาะติดกับสิ่งที่โผล่ขึ้นจากพื้น หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ทั้งวัดเงียบสงัด แต่เขารู้ว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ได้เป็นเพียงความฝันหรือจินตนาการ เด็กชายเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความอยากรู้ รากไม้ใต้ต้นโพแยกออกเล็กน้อย เผยให้เห็นกล่องไม้เก่าแก่ ฝุ่นผงลอยขึ้นในอากาศ กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นดินและธูป เด็กชายรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากภายในกล่อง มือเล็กสั่นแต่ค่อยๆยื่นไปแตะ เมื่อปลายนิ้วสัมผัสไม้ เสียงสะเทือนใต้ดินเพิ่มขึ้นอีกครั้ง เปลวไฟธูปกระพริบแรง เหมือนพยายามส่งสัญญาณ เด็กชายถอนหายใจลึก แล้วดึงฝาไม้ขึ้นอย่างช้าๆ สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้เขาตกใจจนตัวแข็ง กระดาษเก่าและรูปภาพเก็บอยู่เรียบร้อย หนึ่งในรูปภาพเป็นภาพวัดนี้ และมีใครบางคนยืนอยู่ใต้ต้นโพ เด็กชายมองชัดๆ พบว่าเงารูปร่างนั้น เหมือนเด็กชายอีกคนหนึ่ง แต่ภาพนั้นเก่าเกินกว่าจะเป็นเขา ลมพัดแรงอีกครั้ง ใบไม้ร่วงเต็มพื้น ทั้งวัดสั่นสะเทือนเล็กๆ เด็กชายรู้สึกว่าหัวใจเหมือนถูกดึงลงไปกับภาพ ธูปในมือดับสนิท ความเงียบครอบคลุมทุกสิ่ง และเขารู้ว่า กล่องไม้เก่าใต้ต้นโพ เก็บความลับของวัดนี้ไว้ และความลับนั้น รอเวลาจะเปิดเผยกับคนที่กล้าพอ เด็กชายยืนตัวแข็ง สายตาไม่ละจากกล่อง ทั้งวัดเงียบสงัด ยกเว้นเสียงหัวใจของเขา ที่เต้นดังและหนักแน่นเหมือนบอกบางอย่าง แรงสะเทือนใต้ดินชะงักลง แต่เด็กชายรู้ว่า เรื่องราวที่เพิ่งเปิดขึ้น จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เด็กชายก้มลงมองกล่องไม้เก่าอีกครั้ง ฝุ่นผงลอยขึ้นปกคลุมมือเขา รากไม้ใต้ต้นโพเริ่มคลายตัวช้าๆ เหมือนยอมให้เขาถอนตัว แต่หัวใจของเขายังเต้นแรงไม่หยุด เขาเปิดรูปภาพเก่าขึ้นช้าๆ เห็นใบหน้าของเด็กชายคนหนึ่ง รอยยิ้มที่คล้ายกับเขาอย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนเวลาที่ข้ามผ่านหลายปี ภาพนั้นสื่อสารบางสิ่งโดยไม่ต้องพูด เด็กชายรู้สึกถึงความอบอุ่นและความเศร้าในเวลาเดียวกัน เขานั่งลงใต้ต้นโพ เอากล่องไม้วางเบาๆข้างตัว หายใจลึกและค่อยๆสงบลง เสียงลมยังพัดผ่านกิ่งไม้ แต่ไม่รุนแรงเหมือนก่อนหน้านี้ รากไม้กลับเข้าที่ สนามวัดกลับมาเรียบเหมือนเดิม แต่เด็กชายรู้สึกได้ ว่าบางสิ่งได้เปลี่ยนไปแล้ว บางสิ่งที่เขาเห็นและสัมผัส จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต เขาลุกขึ้น ปัดฝุ่นออกจากตัว มองไปรอบวัดอย่างเข้าใจ และเดินออกจากต้นโพ โดยที่สายตาไม่เคยละจากกล่องไม้เก่า เพราะมันไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่มันคือความลับและเรื่องราวของวัด เรื่องราวที่เด็กชายเพียงคนเดียว ได้เป็นพยานในวันที่วัดสะเทือนครั้งนั้น เด็กชายเดินไปยังประตูวัด ก้าวเท้าเบาๆบนพื้นกรวด เสียงกรวดกระทบรองเท้าเป็นจังหวะช้าๆ แต่หัวใจเขายังเต้นแรง ความรู้สึกทั้งกลัวและอยากรู้อยากเห็นผสมกัน เขาหยุดมองกลับไปที่ต้นโพ แสงแดดสาดผ่านกิ่งไม้ เงาของกล่องไม้ยังคงชัดเจนใต้ต้นไม้ เด็กชายรู้สึกเหมือนมีสายตาที่มองเขาอยู่ แต่ไม่ใช่สายตาที่น่ากลัว เป็นสายตาที่เรียกร้องให้เข้าใจ เขาเดินต่อไปจนถึงลานวัด ลมหายใจเริ่มสม่ำเสมอขึ้น เสียงระฆังเล็กๆดังจากกุฏิ เด็กชายยิ้มเบาๆ แม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เขารู้สึกถึงความเชื่อมโยง ระหว่างตัวเขา วัด และความลับที่เพิ่งเปิดเผย เขาออกจากวัดด้วยความสงบ แต่หัวใจยังเต็มไปด้วยคำถาม และความรู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน รากไม้ใต้ต้นโพ กล่องไม้เก่า และความสะเทือนของวัด ทั้งหมดยังคงอยู่ รอวันที่ใครสักคน จะกลับมาเข้าใจมันอีกครั้ง เด็กชายเดินออกมาจนถึงถนนหน้าวัด สายลมเย็นพัดมาปะทะใบหน้า แต่หัวใจของเขายังเต้นแรงเหมือนเพิ่งผ่านเรื่องใหญ่ เขาหยุดยืนมองวัดจากระยะไกล ต้นโพสูงสง่าอยู่กลางลาน เหมือนยังเก็บความลับทั้งหมดไว้ภายใต้กิ่งไม้ เด็กชายยิ้มเบาๆ เขารู้สึกถึงความอุ่นบางอย่างในอก เหมือนวัดและกล่องไม้เก่า กำลังบอกเขาว่า แม้เรื่องราวจะน่ากลัวและไม่แน่นอน แต่ความจริงและความทรงจำ จะอยู่กับเขาเสมอ เขาก้าวเท้าไปต่อ แต่ในใจยังเต็มไปด้วยความสงสัยและความอยากรู้ สิ่งที่เกิดขึ้นใต้ต้นโพธิ์ ไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ชั่วคราว แต่มันคือบทเรียน และความลับของวัด ที่จะติดตามเขาไปตลอดชีวิต เด็กชายหันหลังมามองครั้งสุดท้าย ก่อนจะเดินจากไปอย่างมั่นคง พร้อมกับความรู้สึกว่า บางสิ่งในโลกนี้ เราต้องเรียนรู้ที่จะเคารพ แม้ว่าจะไม่เข้าใจทั้งหมดก็ตาม เด็กชายก้าวออกจากประตูวัด เสียงกรวดใต้รองเท้าเริ่มค่อยๆเงียบลง แต่ในใจเขายังคงเต้นแรงไม่หยุด เขารู้สึกเหมือนความลับใต้ต้นโพธิ์ ยังคงมองเขาจากระยะไกล เหมือนรอให้เขากลับมาเข้าใจ เด็กชายหายใจลึก สัมผัสอากาศเย็นที่พัดผ่านใบหน้า เขารู้สึกถึงความสงบบางอย่าง ผสมกับความตื่นเต้นที่ยังไม่จาง สายตาเขาจดจำทุกรายละเอียดของวัด รากไม้ที่เคลื่อนไหว กล่องไม้เก่า และเงาของต้นโพธิ์ เขารู้ว่าประสบการณ์วันนี้ จะติดอยู่ในหัวใจตลอดไป เด็กชายเดินต่อไปบนถนน ลมหายใจสม่ำเสมอขึ้น แต่ในใจยังเต็มไปด้วยคำถามและความสงสัย และแม้เขาจะเดินออกมาไกล เรื่องราวใต้ต้นโพธิ์ ก็ยังคงอยู่กับเขา รอวันที่เขาจะกลับมาเรียนรู้มันอีกครั้ง พร้อมกับความรู้สึกว่า โลกนี้เต็มไปด้วยความลับ ที่บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมด แต่ต้องกล้าที่จะเผชิญและยอมรับมัน เด็กชายเดินไปจนถึงสุดถนนที่มองเห็นหมู่บ้านด้านหน้า แสงอาทิตย์ยามเย็นทาบผ่านหลังคาบ้าน เขาหยุดยืนมองวัดจากระยะไกลอีกครั้ง ต้นโพยังสูงสง่าอยู่กลางลาน เหมือนเป็นเงาสะท้อนความลับที่เขาเพิ่งพบ หัวใจของเขาเต้นอย่างหนักแน่นแต่สงบขึ้น เหมือนเข้าใจบางสิ่งที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อน เด็กชายยิ้มเบาๆ ไม่ใช่รอยยิ้มของความกลัว แต่เป็นรอยยิ้มของความกล้าและการยอมรับ เขารู้ว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความลับ และบางครั้งความลับเหล่านั้น ก็สอนให้เราเติบโต เด็กชายหันหลังกลับ ก้าวเท้าออกไปจากมุมมองของวัด แต่สายตาเขายังคงจดจำต้นโพและกล่องไม้เก่า ความรู้สึกทั้งหวาดกลัวและตื่นเต้น จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต และเขาเชื่อว่า วันหนึ่งเขาจะกลับไปอีกครั้ง เพื่อเรียนรู้ความจริงทั้งหมด และเคารพสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ต้นโพ อย่างใจเย็นและเข้าใจ เด็กชายเริ่มเดินกลับไปยังบ้านของเขา แต่ทุกก้าวที่เดินไป เขารู้สึกถึงบางสิ่งคอยตามอยู่ข้างหลัง ไม่ใช่เงาหรือใครที่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เป็นความรู้สึกอบอุ่นและหนักแน่น เหมือนวัดและต้นโพกำลังคอยเฝ้าเขา เขาหยุดอีกครั้ง ยกมือไหว้ไปทางวัด เป็นการขอบคุณโดยไม่ต้องพูด สำหรับความลับและบทเรียนที่เพิ่งเรียนรู้ สายลมเย็นพัดผ่าน ใบไม้ไหวเอ็นราวกับทักทาย เด็กชายยิ้มเบาๆ รู้สึกว่าหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสงบและความกล้า เขาเดินต่อไปจนถึงบ้าน แต่ความทรงจำวันนี้ ยังคงชัดเจนในใจ กล่องไม้เก่า ต้นโพสูงสง่า และความสะเทือนของวัด ทั้งหมดกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา สอนให้เขาเข้าใจ ว่าความลับบางอย่างในโลกนี้ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมด แต่ต้องกล้าที่จะเผชิญ และเรียนรู้ที่จะเคารพมัน เด็กชายมองไปนอกหน้าต่างบ้าน แสงเย็นของพระอาทิตย์ตก สะท้อนบนท้องฟ้า เหมือนบอกเขาว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต และความลับใต้ต้นโพ จะรอวันที่เขากลับไปอีกครั้งด้วยหัวใจที่พร้อม เด็กชายเริ่มเดินกลับไปยังบ้านของเขา แต่ทุกก้าวที่เดินไป เขารู้สึกถึงบางสิ่งคอยตามอยู่ข้างหลัง ไม่ใช่เงาหรือใครที่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เป็นความรู้สึกอบอุ่นและหนักแน่น เหมือนวัดและต้นโพกำลังคอยเฝ้าเขา เขาหยุดอีกครั้ง ยกมือไหว้ไปทางวัด เป็นการขอบคุณโดยไม่ต้องพูด สำหรับความลับและบทเรียนที่เพิ่งเรียนรู้ สายลมเย็นพัดผ่าน ใบไม้ไหวเอ็นราวกับทักทาย เด็กชายยิ้มเบาๆ รู้สึกว่าหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสงบและความกล้า เขาเดินต่อไปจนถึงบ้าน แต่ความทรงจำวันนี้ ยังคงชัดเจนในใจ กล่องไม้เก่า ต้นโพสูงสง่า และความสะเทือนของวัด ทั้งหมดกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา สอนให้เขาเข้าใจ ว่าความลับบางอย่างในโลกนี้ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมด แต่ต้องกล้าที่จะเผชิญ และเรียนรู้ที่จะเคารพมัน เด็กชายมองไปนอกหน้าต่างบ้าน แสงเย็นของพระอาทิตย์ตก สะท้อนบนท้องฟ้า เหมือนบอกเขาว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต และความลับใต้ต้นโพ จะรอวันที่เขากลับไปอีกครั้งด้วยหัวใจที่พร้อม เด็กชายยืนมองท้องฟ้ายามเย็น สีส้มและทองสาดผ่านหน้าต่างเข้ามา เขารู้สึกถึงความสงบที่แผ่เข้ามาในใจ แม้รากไม้ใต้ต้นโพและกล่องไม้เก่า ยังคงซ่อนความลับไว้ เขารู้สึกว่าเรื่องราววันนี้ ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ชั่วคราว แต่เป็นบทเรียนที่เขาต้องจดจำ เด็กชายค่อยๆหันไปมองรอบห้อง ทุกสิ่งเงียบสงัด แต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และความอยากรู้ที่ไม่เคยจาง เขานั่งลงบนเก้าอี้ วางมือบนตัก และหลับตาลงช้าๆ ภาพต้นโพกล่องไม้เก่า และแรงสะเทือนทั้งวัด ยังคงปรากฏชัดในใจ เด็กชายรู้ว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของเรื่องราวที่เขาจะต้องเรียนรู้ และความลับที่วัดซ่อนเอาไว้ จะคงอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต พร้อมรอวันที่เขาจะกลับไปเข้าใจมันอีกครั้ง ด้วยหัวใจที่กล้าและสงบกว่าเดิม เด็กชายหลับตาอยู่บนเก้าอี้ ลมหายใจเริ่มสม่ำเสมอ แต่ภาพของต้นโพและกล่องไม้เก่า ยังคงชัดเจนในความคิด เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความสงบ ผสมกับความตื่นเต้นและความสงสัย เหมือนโลกทั้งใบกำลังรอให้เขาเข้าใจ เขาเปิดตาขึ้นช้าๆ มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงสุดท้ายของพระอาทิตย์ตก ทอดเงายาวไปบนพื้นดิน เด็กชายยิ้มเบาๆ รู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นอีกนิด และพร้อมที่จะเผชิญความลับของโลก เมื่อใดก็ตามที่เขากลับไปวัด ต้นโพและกล่องไม้เก่าจะยังอยู่ที่เดิม พร้อมรอให้เขาเข้าใจและเคารพ และเด็กชายรู้ว่า ความลับบางอย่าง แม้จะซ่อนอยู่ใต้ดิน แต่จะสอนให้หัวใจของเขาเข้มแข็งและสงบ เรื่องราววันนี้ จะติดอยู่ในใจเขาไปตลอดชีวิต และเป็นบทเรียนที่เขาจะไม่ลืม ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใดก็ตาม เด็กชายค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้ ก้าวเท้าออกไปยังลานบ้านอย่างช้าๆ สายลมเย็นพัดผ่านผมและใบหน้า เขารู้สึกถึงความสงบและความอบอุ่นที่แผ่เข้ามาในใจ แม้เหตุการณ์ใต้ต้นโพจะยังคงสดชัดในความทรงจำ เด็กชายหยุดมองไปทางทิศวัด แสงไฟวัดเริ่มสว่างขึ้นในความมืด เงาของต้นโพทอดยาวขึ้นบนพื้น เหมือนกำลังรอให้เขากลับไปอีกครั้ง เขายิ้มเบาๆและพยักหน้าให้กับความลับนั้น รู้สึกว่าบทเรียนและประสบการณ์วันนี้ ไม่ได้ทำให้เขากลัว แต่ทำให้เขาเข้มแข็งและเข้าใจโลกมากขึ้น เด็กชายก้าวเดินต่อไป ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมั่นใจและความสงบ และในใจเขา ต้นโพและกล่องไม้เก่าจะคงอยู่ เป็นความลับและความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน พร้อมรอวันที่เขาจะกลับไปเรียนรู้มันอีกครั้ง ด้วยหัวใจที่กล้าและเปิดกว้างกว่าเดิม เด็กชายเดินไปจนถึงประตูบ้าน ยืนมองย้อนกลับไปยังถนนที่ทอดยาวไปยังวัด หัวใจเขายังคงเต้นแรงแต่มั่นคง เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปภายในตัวเอง รากไม้ใต้ต้นโพ กล่องไม้เก่า และแรงสะเทือนของวัด ทั้งหมดกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา เด็กชายหันตัวเข้าบ้าน แต่ในใจยังคงเก็บความสงสัยและความอยากรู้ เขารู้ว่าเรื่องราวเหล่านี้ ไม่ได้จบเพียงแค่วันนี้ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และเข้าใจโลก ความลับใต้ต้นโพ ยังคงอยู่รอวันที่เขากลับไป พร้อมที่จะสอนบทเรียนและเผยความจริง เด็กชายยิ้มเบาๆ รู้สึกว่าตัวเองพร้อมแล้ว ที่จะเผชิญทุกสิ่ง และเก็บความทรงจำนี้ไว้ตลอดชีวิต แสงสุดท้ายของวันศาสตร์เข้ามาในห้อง สะท้อนให้เขารู้ ว่าบางสิ่งในโลกนี้ แม้ซ่อนอยู่ลึก ก็ยังคงมีพลังที่จะเปลี่ยนใจคนได้ เด็กชายก้าวเข้าไปในบ้านอย่างช้าๆ ปิดประตูเบาๆ เพื่อไม่ให้เสียงรบกวนความสงบภายใน เขายืนอยู่กลางห้อง มองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง วัดยังคงอยู่ไกลออกไป ต้นโพสูงสง่าเงาทอดยาวลงบนพื้นลาน เด็กชายรู้สึกถึงความอบอุ่นและความเชื่อมโยงบางอย่าง เหมือนวัดกำลังยืนยันว่า เขาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้ หัวใจของเขาเต้นอย่างสม่ำเสมอ แต่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความสงบ เด็กชายค่อยๆนั่งลงบนพื้น วางมือบนตักและหลับตา ภาพต้นโพกล่องไม้เก่าและแรงสะเทือนของวัด ปรากฏชัดในใจเขา เขารู้ว่าเรื่องราวนี้ จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต และแม้เวลาจะผ่านไปนาน ความลับใต้ต้นโพ จะยังรอคอยเขาอยู่ เพื่อสอนบทเรียนใหม่ และเปิดใจให้เขาเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เด็กชายหลับตาอยู่บนพื้นบ้าน ลมหายใจค่อยๆสงบลง แต่ภาพของต้นโพและกล่องไม้เก่ายังคงชัดเจนในใจ เขารู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างตัวเองกับวัด ความลับและแรงสะเทือนที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่เป็นบทเรียนที่สอนให้เขาเติบโต เด็กชายค่อยๆลืมตาขึ้น มองไปรอบๆห้อง ทุกสิ่งสงบและเงียบ แต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความสงบในเวลาเดียวกัน เขารู้ว่าแม้จะไม่เข้าใจทุกสิ่ง แต่ความลับใต้ต้นโพจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต พร้อมที่จะสอนให้เขาเข้มแข็ง และเปิดใจรับความจริงของโลก เด็กชายยิ้มเบาๆ รู้สึกว่าเขาพร้อมแล้ว ที่จะเผชิญทุกบทเรียนที่ชีวิตจะมอบให้ และเก็บความทรงจำนี้ไว้ในหัวใจตลอดไป เด็กชายลุกขึ้นจากพื้นบ้าน ยืนตรงและหันไปมองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง วัดและต้นโพอยู่ไกลออกไป แสงสุดท้ายของวันตกทาบลงบนลานวัด ทำให้เงาของต้นไม้และกล่องไม้เก่าชัดเจนขึ้นในความทรงจำ หัวใจของเด็กชายเต้นแรงแต่สงบขึ้นกว่าเดิม เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นคง เหมือนวัดและความลับใต้ต้นโพ กำลังเฝ้าเขาอยู่และรอวันที่เขาจะกลับไปอีกครั้ง เด็กชายยิ้มเบาๆ รู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้น พร้อมเผชิญกับความลับและความจริงในโลกนี้ ไม่ว่าจะยากหรือซับซ้อนเพียงใด เขารู้แล้วว่า ความกล้าและความสงบในหัวใจ สามารถนำทางเขาให้เข้าใจทุกสิ่งได้ เด็กชายค่อยๆเดินไปยังห้องนอน พร้อมเก็บเรื่องราววันนี้ไว้ในใจตลอดชีวิต เด็กชายค่อยๆเข้าห้องนอนปิดประตูเบาๆ เขานั่งลงบนเตียงมองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง วัดและต้นโพอยู่ไกลออกไป แสงสุดท้ายของวันตกสาดผ่านทำให้เงาของต้นไม้ทอดยาว เด็กชายถอนหายใจลึก ความสงบแผ่เข้ามาในใจ เขารู้สึกถึงบทเรียนที่เพิ่งเรียนรู้ ความลับใต้ต้นโพ ไม่ได้เป็นสิ่งน่ากลัวอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่สอนให้เขาเติบโต สอนให้หัวใจเข้มแข็ง และเปิดกว้างต่อความจริงของโลก เด็กชายหลับตาลงอย่างสงบ จินตนาการถึงต้นโพและกล่องไม้เก่า รู้ว่าเรื่องราววันนี้จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต และในวันข้างหน้า เมื่อเขากลับไปวัดอีกครั้ง เขาจะเข้าใจและเคารพความลับนั้นด้วยหัวใจที่กล้า แสงสุดท้ายของวันค่อยๆลับฟ้า ทิ้งความเงียบสงบและอบอุ่นเอาไว้ในใจเด็กชาย เป็นการจบวันที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นความสงสัย และบทเรียนของชีวิตที่ไม่มีวันลืม